พ่อจะพาให้ดูหน่อยปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาทั้งลูกเลย
โอ้ยข้างล่างนะ อันนี้ไงพี่ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยหมากว่าแน่เนาะ
ลูกว่าอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ลูกว่าผมไม่เคยเห็นด้วยลูกมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ถ้ามันชูก็มันสีชมพูขึ้นมาเลยเนอะบอกว่ามียางเลยนะ นี่ ยางออกมานี่
โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมเปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับนี่เรามาเจอลูกนี่ลูกใหญ่ๆนะที่พี่จายลงไปดูโอ้ยพี่จายมาแล้วโอ้พ่อลูกใหญ่จริง
โอ้นั่นละนั่นละนั่นละ
โอ้
เขาห้องบอกว่า
หมากว่านะครับ มียางโอ้โห ยางเหมือนยางพาราอย่างพี่บอกกันนะแต่มันไม่ความหนึบความอะไรเนี่ยจะไม่ได้เขาเลยไม่ใช้นะ
ยอดก็กินได้ครับ
ยอดกินไรหน่วยกินไร
นี่ยังไม่ได้ให้ไปดูนะลูกอยู่ตรงนู้น ลูกใหญ่มากนู่น ที่มันนั่งอปอแอแปนี่คือเดินทางเนาะ
มันเหนื่อยอ่ะ
เราเดินทางพอดีมาเอาชีวิตรอด12 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เหนื่อยไม่ใช่คนนี้นะคนเหนื่อยไม่ใช่คนนี้นี่
เชื่อภาพเลยอ่ะ
<laughs> เอาของออกมาเลย
มีอะไรทิ้งให้หมด
คือเหนื่อยมากครับ แล้วก็มาเจอนี่พอดีแล้วก็ถือโอกาสแบบว่าอยากกินลูกนี้มากเลยอย่างเงี้ย
มันอันนี้มัน เวลาเข้าปากเขาอย่างนั้นมันอันนี้มันเป็นอาหารที่นั่นเนี่ย
แต่ผมไม่เคยเห็นนะลูกใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นแถวบ้านมันจะมีแต่ต้นนะเพราะเราไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่
มัน
เขาก็ตัดทิ้งตัดทิ้งมันไม่ทันแก่มั้ง
ถ้าเขาตัดไว้เป็นแค่หน่วย
โอ้นี่เป็นเหมือนช่อดอกนี่เลย อันนี้เราทำอาหารทำอะไรได้มั่งพ่อ
อันนี้อะไรอย่างนะกับน้ำพริกน้ำพักก็ได้กับไผ่เมียดก็ได้แล้วก็เกียงก็ได้
แกงเหรอ
เกียงแล้วก็ตุ้มแล้วก็เขาตำอย่างมันนุนก็ได้
งั้นเอาไปดีกว่าจะทำอะไรก็รอติดตามเดี๋ยวไปทำอาหารสักเมนูหนึ่ง
เอาไปหน่อย อันนี้ปีเดียวหลายปีแล้วผมได้กินเนี่ยเห็นไหมนะ
พวกผมยังไม่เคยกินเลย
เอาแถวนี้
ได้กินของแปลกอีกแล้ว
ได้กินของแปลก
เอาเลย
เหตุมาจากเหนื่อยครับ <laughs> จริงๆไม่ใช่แค่พ่อเดียวนะผมก็เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยเหมือนกันหน้าซีดเลย พี่จ๋า
พี่แสนตอนที่เราลงมามันจะเป็นดอยนู่น
น่ะเห็นไหมโอ้ย
เนี่ย
ไกลนู่น
ฝั่งเนี้ย
หันไว้กลับเลยเนี่ยมันเล่นไว้มา
น่ะ
เห็นไหมไอ้ตรงยอดอ้อยอ่ะ
อ๋อยอดอ๋อเหรอ
ครับเราลงมาจากห้วยนั่นอะที่ผมพาลงมา
นู่นมาจาก
900 10 100วันไปวันเนี่ย
นู่นห้วยนู้นไม่รู้มันไกลมัน
สุดยอดเลย
ไกลแค่เราเดินขึ้นมาตามห้วยอ่ะหาปลาขึ้นมาตามห้วย
แสง มางั้นเดี๋ยวเรา
เอานะ
พักกันสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลูกนี้ นะครับแล้วก็รอติดตามนะครับว่าเราจะเอาไปทำอะไรกินนะแกงใส่อะไรยังไงหรือเอาไปตำนะครับผมก็ยังไม่เคยชิมเหมือนกัน
เอาลูกเนี้ย เราติดตามเนี่ยมันเปลี่ยนหลายเมนูอะไรอยู่นะ
เนาะ
เราติดตามเนี่ย
เดี๋ยวเก็บวัตถุดิบก่อนครับ พ่อจะพาให้ดูหน่อยปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมีน้ำปกติหรือเปล่านะ
มิ้นน่ะมิ้นปกติ ถ้าเขาติเกียงนะเขาต้องเอาเนี่ยออกให้หน่อยพาเป็น
อ๋อ อันนี้มันแมลงหรือเปล่าหรือว่าอะไรเม็ดเนี่ย
ถ้ามันชุกมาในมันสีเหลืองสีเหลืองก่อนเนอะนี่นะ
ดมเลย ก็ไม่มีกลิ่นเลยนะแต่พี่เคยกิน
เป็นน้ำของมันหมดแล้วมันเหมือนไม่มีอะไรใช่ยังอะ
ไม่มีกลิ่นเลยนะเนาะเย็นเย็น
ครับ
กลิ่นไม่ค่อยมีอะไรแต่ข้างในคล้ายๆมะเดื่อนะพี่
ครับ
แต่ถ้าเป็นมะเดื่อเนี่ยข้างในจะเป็นแมงเต็มเลย
ผัดนิดหน่อยนะ
แต่กับน้ำพริกได้ไงเนี่ยกินสดนะ
ไอ้ที่เป็นลูกเนี่ยพี่แสน หวานหวานฝาดฝาดๆนะ
โอ้โหกรอบมากฝาด
ผัดนิดหน่อย
มีความเปรี้ยวนิดๆแกงน่าจะอร่อยจริงเพราะเนื้อมันแน่นมาก
เผ็ดเลยอ่ะ
ยอดนี่เคยกินแต่ลูกไม่เคยกิน
กินเลย
โอ้ กรอบมากดูดิเนื้อแน่นมาก เดี๋ยวยังไม่พาไปดูที่ต้นนะเยอะมาก อ๋อนี่เหรอพี่ใจว่ามันหวานนะ
อันไหนจริงๆถ้ามันชูก็มันสีชมพูขึ้นมาเลยเนอะนั่นนี่นะ
โอ้ยเป็นเม็ดๆเหมือนไข่อะไรเลยอะ อะไรอะอะไรทำไม่ใช่อ๋อสำลักเฉยๆนะ
มันกินน้ำไปมันอ่ะ กินน้ำไป
มันมีกลิ่นอะไรไหมครับพี่เหมือนกะทิอ่ะ เหมือนกลิ่นกะทิที่เขาทำข้าวต้มอ่ะเหมือนน้ำมันมะพร้าว นะไปดูต้นไปดูลูกมันสิเนี่ย ข้างล่างนี่ครับ เอาข้างล่างนี่พอแล้วนะถุงนี่นะครับ
เอามาสองถุง
อ๋ออันนี้ลูกหนึ่ง
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ลูกอะไรนะ โอ้ยข้างล่างนะ อันนี้พี่ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยโอ้ยมันออกถึงรากมันเลยอ่ะ
โอ้ถึงโคนแล้ว
ถึงโคนรากเลยอ่ะ โอ้หมักว่าเนาะภาษากลางเรียกอะไรพี่รู้ไหม
ลูกว่าอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ลูกว่า
น่าจะใช่นะผมว่า
IFC คอมเมนต์บอกแล้วกันครับลูกนี้นะ หมักว่า
ผมไม่เคยกินเลย
ผมก็ไม่เคยกินเลยผมไม่เคยเห็นด้วยลูกมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ได้ลองของแปลกแล้วเนาะ
โคนมันอยู่ตรงเนี้ยมันออกเลยนะโคนข้างล่างนี่ออกเลยนะโอ้ไม่ธรรมดาครับลูกดกมาก ข้างบนก็มีเต็มเลยดูดิ
พอเนาะพี่แซนสอง
ครับจะพอแล้วโอ้เยอะแล้ว
เยอะนะ
ครับ
เนื้อมันหนา
เราพี่ใจเราทำไม่เป็นอะเนาะ
ครับ
เชฟเขาทำเป็นเขาก็ไม่ต้องลงมืออะไรอะเราทำอย่างเดียว
ครับ
<laughs> ไปพอแล้วครับ ไปเอาได้นะแต่ใครจะแบกกลับแล้วทีนี้ พี่ใจรับผิดชอบไปหนึ่งถุง
นั่นเป็นสีชมพูเนอะ
อ๋อถ้าสุกข้างในชมพูเหรอ
ชมพู
อยากเห็นตอนสุก
เขาปอกก็กินไปแล้ว
เอาไปบ่มได้ไหม
อันนั้นมันใจมัน
ต้องสุกตามธรรมชาติ
ธรรมชาติของมันก่ะ ถ้ามันโดนก็โทษอีไหนช่วยเรา
เดี๋ยวว่ากันนะเป็นเมนูอะไรเราติดตามครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่นะครับวันนี้เราจะมานัดทำเมนูหมักว่านะ อุ้ยพ่อมาเตรียมของมาทำอะไรรอแล้วไม่รู้ครับ พ่ออุ้ย ทำร้อนเหรอทำอะไรอะ
ขนมปังอ่ะ
ขนมปัง หุงใส่ขนมปังนี่เหรอ
ขนมปัง
โอ้ยเด็ดแน่นอน
สุดยอดเลยนะ
หมักว่าน่าจะเห็นต้นคลิปแล้วที่เราไปเอาในป่าเนาะ อันนั้น เป็น 3-4 วันแล้วนะเอาเรากลับมาบ้านเนี่ยเรามาพักผ่อนแบบ
เหนื่อย
เหนื่อยพ่อเสียงพ่อยังเป็นหวัดอยู่เลยโอ้โหไปนอนคืนนั้นหนาวจริง โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชม
หนาวแค่ลืมบัตรที่ก่อนใจนะมันเหนื่อยนะเหนื่อย
ใช่ เนี่ยหมักว่าวันนี้จัดเลยโอ้หุงใส่หนังปองผมว่าเด็ดแน่นอน
ใส่หนังปองเข้าขนาดนี้หนังว่าเลยนะ
ใช่ดูหนังปองดูดิ หนังปองวัวครัวป่าไผ่ครับสนใจสั่งได้จะได้เป็นเม็ดแบบนี้นะแต่โลโก้นี่ไม่ใช่นะนี่แค่หมูนะครับ ถุงมันเฉยๆนี่ จะได้มันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม สั่งไปก็จะไปทอดก็จะได้แบบนี้ อันนี้ต้องปอกเปลือกไหมวะ
ปอกอะ
ปอกเปลือกเนาะเครื่องมีอะไรบ้างนี่เตรียมหมดแล้ววะ
เครื่องมันอ่ะพอกินหมดละมีละ
เกลือชูรสผงขมิ้น
ผงขมิ้น
อันนี้อะไร
ผงถั่วเน่า
ผงถั่วเน่า กระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็หนังปองเนาะ
หนังปองกัน
โอ้สุดยอดครับครบหมดละอ่ะจัดเลยเดี๋ยวทอดอีกสักรอบหนึ่งต้องเอาหม้อออกงี้นะครับมันน้ำมันมันร้อนเกิน
ไฟมันหยุดมันได้อ่ะ
ครับ สวยงามมากครับ
โอ้ยอดเลย
หนังปองวัวต้อง
ครัวป่าไผ่นี่
ครัวป่าไผ่ <laughs> สนใจสั่งไปชิมได้นี่พอแล้วเนาะ
พอละ
นี่ก็ผมว่าเอาไว้กินด้วยเพราะเราไม่ได้ใส่หมดนะ
โอ้
กินแบบกรอบๆถ้าเราใส่แกงมันจะนุ่มๆคล้ายๆกระเพาะปลานะครับ
ไม่กลับพอกะ นั่นน่ะ
เดี๋ยวรอดู มาทำอะไรก่อนพ่อ
อะไรกะเขาตั้งน้ำแกงก่อน
ทำแกงรอเลยเหรอ
ตั้งน้ำแกงก่อนถ้าลงเตายำรอบเมื่อกี้ถอดหนังป้องก็ไปตั้งน้ำแกง
ครับ
นี่ใส่น้ำแกงลงไป นี่
ปรุงรสเลย
ไม่กือนะครับ
น้ำแกงคือน้ำเปล่าๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็มาปรุงรสทีหลังแบบนี้
นี่ชูรส
เกลือชูรสครับ
นี่ผงขมิ้นนะครับนี่
เกลือชูรสผงขมิ้น
อีท้ายของถั่วเน่า
ตามด้วย นี่แหละความเข้มข้นอันนี้คือแบบสูตรรสชาติจริงเลยนะ
นั่นแหละ
ใส่หนังปองใส่ผงถั่วเน่านี่โอ้โหขมิ้นด้วย
อันนี้ใส่ลงไปครับหนังป้องให้นะใส่เลยกะ
ใส่เลยเหรอ โอเค
นี่
หนังปองที่ทอดกรอบๆนะครับใส่ลงไปเลย
นี่พอละ
อันนี้ไว้กินนะ
ไปกับ
ไว้กินกับกรอบอันนี้ใส่ในน้ำแกงอันนี้มันจะนุ่มนะครับเวลามันจะคล้ายๆกับพ่อปลาเนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวต้องต้มนานหน่อยนะใครเอามาต้มต่อนี้ต้องต้มนานหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทำใส่แกงอย่างเงี้ยต้องไปทอดกรอบก่อน
ไปทอดก่อน
ห้ามออนที่แข็งๆใส่ทำไม่ได้นะ
โอ้ อันนั้นถ้าเอาที่แข็งใส่แล้ว3 ชั่วโมงพวกนี้ได้กินนะ
ใส่หอมแดงต่อเลยเนาะ
นั่นแหละ
หอมแดงหอมแขกใส่ลงไปครับอันนี้เพิ่มความหวานนะครับเป็นน้ำตาลเลย
หอมขาวนะครับใส่ลงไปหน่อย
หอมแดงเสร็จตามด้วยกระเทียมใส่แค่กระเทียมหอมแดงเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
คือเวลาเราใส่น้ำแกงคุณผู้ชมเราใส่นี่ไปเราต้มนานเนี่ยมันจะข้นมันจะแบบ
เข้มข้นดีความนี้
รสชาติจะออกมา
อร่อย นี่
โอ้แป๊บเดียวคุณผู้ชมเดือดบุกๆแล้วเนี่ย
มันเว้ยนะจีน้ำเกลือหน่อย
นี่เตรียมน้ำเกลือไว้หน่อย
บอกมียางนะ นี่ ยางออกมานี่
โอ้ย
ไม่ยางนะ
โอ้ย ยังเต็มเลย ขนาดนี้หลายวันแล้วเนี่ย ดู โอ้ปอกแป๊บเดียวเห็นไหมสีไปแล้วเนี่ย
นี่ นี่แหละฮะ
สีมันจะออกน้ำตาลเลย โอ้ย เนื้อแน่นมากคุณผู้ชม
นี่
มันจะเป็นรสชาติยังไงวะเวลาเราไปแกงอะ
มันคล้ายๆมันรู้นะแต่ว่ากินมันเหมือนกัน
คล้ายๆมันหนุนเลยเหรอ อันนี้ไม่เคยกินเลยแกง
นี่อันนี้เขาบอกให้หน่อยนี่นะ
ครับไส้มันนะ อันนี้แบบหายากนะถ้าไม่ในป่าไม่มีเนาะ
โอ้ถ้าเจอป่าที่ใหญ่มันออกมันแบบนี้นะเนี่ยนะ
แต่พ่อต้นมันมีใช่ไหมแต่ไม่มีลูกใช่ไหมแถวบ้านเรา
เมียน่ะ
เป็นเม็ดๆนะข้างในคุณผู้ชม
จริงๆเมียเราก็กินได้อยู่นะ
กินได้เนาะ
ได้นะแบบนี้
หั่นเป็นชิ้นเนาะ
นี่
ฟังเสียงซอยอ่ะกรอบดีมากนะ
กรอบกรอบอยู่
ถ้าเราไปแกงก็น่าจะนุ่มๆเหมือนขนุนใช่ไหม
นั่นแหละเหมือนมนุษย์นั่นแหละ
น่าจะไม่แข็งละ
นี่ทีเนี้ยแบบเนี้ยทีน้ำไปก่อน
ใส่น้ำเกลือดูมือพ่อดิยางมันสีออกเลย
นี่
นะเดี๋ยวจะช่วยหั่นกันนะครับ
เอาละประมาณนี้ครับโปละ
ดู สีน้ำออกแดงเลย ยางมันอ่ะนี่เห็นไหมเราแช่ไว้ไม่ไอที่เราหั่นเนี่ยเห็นไหมไม่ค่อยมีรอยช้ำอะไร
มา อ่ะเสือลงไป
ใส่เลยเนาะ
เสือเลยอันนี้มันก็นานอยู่ก่อนนะ
คล้ายๆแกงขนุนเราก็ต้องใส่ขนุนนานหน่อยโอ้
นั่นแหละนั่นแหละ เอาละนี่เลย
ผมว่าน่าจะเหมือนขนุนจริง
เดี๋ยวมันมีกลิ่นของมันเลยนี่นะ
มียางมีเนื้อ มีกลิ่นเอกลักษณ์ใช่ไหม
นั่นแหละ
แกงไปก่อนเนาะมันสุกหน่อย
เห็นไหมก่อนกะ
เนี่ย
เอาเปื่อยกะ
หมากอะไรนะพ่อมันชื่ออะไรนะ
อันเนี้ยเขาเข้ามาบอกว่า
หมากว่านะ
หมากว่า
แกงหมากว่า
นั่นแหละ
หุงสูตรนี้เขาเรียกว่าหุงนะครับ
หุง นั่นแหละหุง
มา
หมากว่า
หุงให้สุกก่อน กลิ่นเริ่มมามันมีกลิ่นเอกลักษณ์จริงนะพ่อ
มา มันมีกลิ่นของมันอยู่
แล้ว
มันนวลมันกลิ่นมันเหมือนมันนุนนะ
ครับ
นี่พอเลย
ปึ๊บโอ
นี่โปดโท
้ ย ไอ หมกว่ามันลงไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วอะ
นั่นแหละมา
ใส่มะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศหน่อย
เพิ่มความเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานอันนี้
หวาน
นี่
นี่นะครับ
อันนี้ก็ใส่เป็นลูกเลยเนอะ
ลูกโดด
พริกลูกโดดมันเนี่ย
ใส่เป็นลูกนี้เลย
นี่
โอ้ยไอ้ดูชิ้นเนี่ยคล้ายๆขนุนจริง
เดี๋ยวถ้ามากินมันมีรสชาติของมัน
มันมีกลิ่นรสชาติที่แตกต่างใช่ไหม
มีกลิ่นของมันติดผักเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องลองชิมแล้วผมไม่เคยกินเลยปิดฝาไว้ครับผมเจอกันนะผม
กลิ่นมันหอมมากเลย
กลิ่นหอมแล้ว
เอาเลยครับลุย
ปึ๊บ โอ้ย โอ้ดูอย่างนี้ผมนึกว่าขนุน <laughs> เหมือนแกงขนุนจริงนะ
โอ้ พอเนี่ยมันเหมือนกันนะแต่ว่าแกงได้แกงเหมือนกันแต่ว่ารสชาติมันเหมือนกัน
แต่กลิ่นไม่เหมือนใช่กลิ่นไม่เหมือนแต่เนื้อมันอะ
ได้ละได้ละได้ละนี่ปิดท้ายเลยนี่
ได้เหรอ ชี้หน่อยชี้หน่อย
โอ้ โห เอาละครับ อ๋อท่อเรียบร้อยละ
มาเดี๋ยว
ความกินละมาครับมา
เทใส่ถ้วยครับ ปึ้ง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 โอ้ย
มา
หนึ่งหม้อไอ้หมดครับจะได้
โอ้อะไรเนอะ
โอ้ยจะกลิ่นขึ้นมาโอ้จริงพ่อ
นี่ ผมมาแล้วนะมันถึงกลิ่นมันเหมือนมันนูนเนอะมันวิธีกลิ่นของมันอยู่นั่นแหละ
เหมือนที่พ่อบอกเลยมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของออกมาจริงคุณผู้ชม
โอ้เหมาะกันเดียวอะมา
มาเดี๋ยวไปชิมดูครับกินยากนะวัตถุดิบหายากคุณผู้ชม
หากินยากหากินยากจนยักษ์นี่นอนอันเนี้ย เอาแล้วครับ โอ้โห
ทำไร
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาโมขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดอด สุดยอดเลยมันมีกลิ่นของมันมันหนึบหนึบหน่อยเนอะ
อ่า
มันรสชาติมันเหมือนมนุนมันแตกต่างกันขนาดอะ
คนละอย่างเนาะ
คนละอย่างนะโอ้โห นี่ ทำให้กินเต็มพูนเนอะอันนี้นะ
ดูเนื้อมันดิดูเนื้อมันโอ้แต่สีนี้คล้ายๆขนุนเลย
นี่
เหนียวไหมพ่อเหนียวหรือนุ่มนุ่ม
นุ่มนุ่ม อืม อืม
อืม
อย่างนั้นนะ
อันนี้ใส่แกงครับเวลาใครเอาไปใส่แกงจะเป็นอย่างนี้
อันนี้มันคล้ายๆกับปลาแต่ว่ามันอร่อยเลยนั่น
อร่อยกว่า
อืม
แล้วแต่คนชอบผมว่า
อืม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  โอ้ สุดยอดเลย
นี่อันกรอบก็มีนะครับหนังปอง
นี่นี่
นี่แบบกรอบ
สุดยอด
มันดึงๆเลยนะพ่อลองจับดูดิเนาะอย่างเงี้ย
เนี่ย
โอ้โหฉีกได้เลยเห็นไหม น้ำแกงเข้าไปอยู่ข้างในหมดแล้ว
สุดยอดละ
ขยะไปใส่แกงนะลองทำดูคือน้ำลายเนี่ยหอมมาก
หมดเลยเนอะ
มา
บอกว่าหง
ไม่ไหวละขอลองชิมนะบอกว่าเป็นไงไม่รู้ครับใส่หนังปอง เหมาะ เป็นยังไงครับ มันเคี้ยวแบบ หนึบๆเนาะนุ่มๆแล้วกลิ่นอะ เวลาตักเข้าปากไปกลิ่นออกมาเลยนะ
มันนู้นกลิ่นมันมันอย่าง
ก็หอมดีนะว่ะ หอมมันๆยังไงไม่รู้
เอา ตัวมันย่ำต่ำก็ได้เนอะคล้ายๆมันนุนนะ ตัวมันเปื่อยฮะ
ตำแบบมนุษย์เนาะ ไม่เคยกินครับรสชาตินี้ ไม่เคยได้กลิ่นมันนะ ไม่มีลูกอะไรเหมือนมันเนาะกลิ่นเนี่ย หนังปองเอาไปใส่แกงก็ได้กินแบบกรอบๆก็ได้ น้ำแกงนี่ก็หอมอ่ะเนี่ย
หอม
มีกลิ่นลูกนี่เลย
ลูกในทางสุกมาก็กินได้อยู่นะ
ได้เหรอ
ได้กะ ลองปอก
ข้างในคล้ายๆมะเดื่อเลยเนาะ แต่แปลกลูกนี้ไม่มีแมงข้างในถ้ามะเดื่อจะมีถ้ามันสุกมีไหมมีแมงไหม
แมงอ่ะ ทางตกมาเน่าอย่างนี้ละเริ่มละ
ระยะ
หนังกว้างเท้าสังอีนะน้ำแกงเขาเนื้อดีขนาดละ
มันดูดน้ำแกงไว้เลย เนี่ยนุ่มมาก ดูความดึงอ่ะดึง
อืม
มันร้อนนะ น้ำแกงไปอยู่ในหนังปลา
สุดยอดเลย
ไปหาในป่า เดินมา เหนื่อยก็เหนื่อยนะ มาเจอลูกนี่พอดี เก็บเลย
ก็เข้าใกล้ใกล้เหงือมันอะไรอ่ะ มันลงไปไกลอ่ะ
ใช่ สนุกครับเป็นงานป่า ป่าแถวนู้นนี่ ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติเนี่ยนะ จักการเนาะ แบบว่าผักกูด อ๋อมันมีหลายอย่าง เหมาะ
กลิ่นนี้แปลกมาก เหมือนผลไม้ก็มีหอมๆมันๆเนาะ เนี่ยอย่างปองครับเวลาใส่แกงอ่ะ มันจะดูดน้ำซุปเข้าไปหมดเลย อร่อย แม่เคยกินไหม แม่กินไหมแกงเนี่ย
กินกะ
เดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวไป ให้แม่แกงที่บ้าน
ได้
ถ้าไม่อยากกินนะครับ